สวัสดีค่ะ บัดน,นี้วันที่8กรกฎาคมสองพันหเป็นวันที่69ที่ข้าเจ้านงางเจ้าพม่ากะะ็ถวายสิริสดวสัตยายพระส,สูตรเพื่อผลิตธรรมบตรต่างๆถาวายเป็นพุทธบุตรธรรมบุตรธรรข้าพมหาและอาจารย์ลิยบุตรธรรมบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจะตั้งมัน่นมีสติลึกๆได้มีสมาธิจดจ่อระลาภยานในฉนั้นในบุตรสุวยื่ตัวเดิ้ลดเทินบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมานสมุทโธพระควาพุทธธรรมพระวันตังพิวาเทมีสวัสดิ์ตัวปิศาธรรมบุตรธรรมมัสณฑนัมามี บทบูชาพระพิรพินาอรหังสมาสัปโทสวดเจราญรนิ้พุตโตคเนหิตธรามโนธานีพระมหเจติสติยวชรังทพุทธังธรรังขะคังสารังคุทโตปเชมีแลวแต่นัตแตยังธรรมังเจรามิสุนทนาบทสดจุมุเทวดาธมัมตาจุเวเลวัตาทุตโตเทวดาสดธรมังพุทธาสันตนตตตกตัวกระทางต่กเฮกามีเจรุปิสิริทิคาาตเตตัลเคเมานียที่เป็นทิจารามินดารุนักขานเนีแก่ค่ะวัตถุมหิเติมุมาเจยตุเทวราชละฐานวิสัม ตรวนตาตวมตานักโกรยย้มทัานตานมตานักโลยย้มท่นตานมตนักโกรยยอทัาตา ปทสวดปุพาพาคะรมการมรรธาวตโตระตัวทั้งหมดมรธาวตโตระตัวทัามบมรธาวตโตระตัวทัมรราบสวดไตสรานคมนภาธาพุทธังสรานาคชามิธรรมังสรานาชามิสังฆสรานชามิยะปิพุทธังสรานชามิยะปิธรรมังสรานชามิยะปิสังฆสรานาคชามิยะตาดิอาปิพุทธังสรานาชามิยะปิธรรมังสรานกามิะปิสังฆสรานาชามิยะบทสวดสัจจยาขันนาถมีสารานังยังพุทธมีสาราังวลาเาอิตนะัตจวเชนะม ต้นที่มีหัวตัวตะปูทา นาถิมีสารนางยังสังคมมีสารลนางวังเตนจะไม่เชือนเวหุโตสัพะทาปิสวัสละตระนะมามาขาพทังทเมลรันะกุศเตละเจตังธรรมะทั้งเมย์รันะกุศลวิสุทธิสาราสัคนทงเมยรันากุศตเตยเะติเตตังทมีเตละตระนัตตะตยวหังธมะสมร์ิตาวิถุอิเสสัพุตังอโยยายุตตะคุณะโยคะมัตตป่าวต่งอุมิเตยมีปีเตวายาธาติทานเทการมวินาตัถิเตยธรรมะธรรมะเวนาโอกเกกาธจ ปัลจุบันนียังเกสนันจิตุถุวิธีตังคุณะรียะตยะนมิเหวว่ชนะตยะสุวิสุตมิสมุตปัสสตันมณสีตุทะปัสสาธาฐานังบุญญาติการะมาสมุติตรมาปุนาภูมังทุขะพมุจจาณุขะฐานังขตานังกุชาลเฮตุปละมังอภิปูชาเนยังนิพพานัสจิกิริยายุปะนิสัยทั้งสมาสิเดจามาลาเสวทานาสิทธิยาจารัตุหิอัฏฐากุสะเลหุปะเสวนียังปนิจจปิจังนังขัมมานิยามวาตัสมาหิตังเดลัตนานัสสานังขตานังหาตติทิวังชนะเนโส นามัสมานาปุชิมาจาปิสสะสตังสุปัสนาจิตาตถาโุปานุปาลิจาริยาตถาลตาจับุญญจนาตถาสุกัเตนาสุขีเพวินมุติเชนาตัสสะจัตถาปิโุวัตถิหุนตุโยเจทะธรรมะวินัยยามีปัมานะคุโตตุกุตตาลามใสัมโยนิยโตตุโพชานัสโสปนิสัณยจายะอายะจายะยะยามปิหุนตุวัตถุตาเยปุลิจิตโตสุปัสสาทัคคารูนโมกาละสิทธิคาถา โยจะขมามหหมนาคปกาศทูตมาว่พุทโธถูกกระตุ้มุตโตมารักษาพระธาตุนี้โมจะยนตัวไปเป็ตสีเข้มังชนะตาไังเนยยังพุทธังวันตังสีสารมามียโลกาสารนานาจาวินายะ กันจะตัดสิตัดสิเชื่อถิห่ตัวทัมพันาลายาเจวินาตมีตัวธมทโชโยวิยะตัสสทุสตสิสีโลกัสสวิสุธีมาคันนิยานิโกธมทททาราสาลีทาราโคติกโลสุจิโนธรรมงวัาตังสีตารมาวิโหปาทารังอุปัตตัััเเัสเชื่อิถิหนตัวัมพันาลายาเจวินาตมตัธรรมเทนาสุกตาถุกตาดูโคโยโลกัสาวปปูปากิเลสะเหตันทันตัวสัญญตินิโยชโกจัสววขาตตรรมะ ตทมาิธิตังกัโรตินักฆตลาังศีสารมามีพุท่านุพุทธัทงธมะเทระทิฏิตะเตรที่ิทิคนตัวสภาวะสารยาจระนักธรมโตบทสวนนโมการอัตกคาถานโมหาตัวมารุทธะมเหตินโนนโมตามะธรรมสารธรรมะคาตเสวันติฐานโมมหาะคาถาปีวิสวทธนททระทินโนนโมอมายาธนรัศาตระธาตยาสัตทุกนัโมอมะกาติตะตาตวตุตยสปินโมกาลปะเวนาพุนตุตุปวานโมกาลตภเวนตุัฏิานหตัวธมทานโมกาลสาเตเชนาตเมิวเขมร เอวเมตตังเอังพยมเพื่ความสุวกหัตติกปฏิวัตถตงึงมหาวันมหาตาพุทธสัจเพนะปติมาจากะเตหิพุทธหิว่าะหะเตหิทัสิจกทโตหิทตาจิพุทธนนนีปตาหุทพุทธตาทานี้ยพุทสัาโคนนตวสกยกานังเทวัาเอตาโอยะโคภะควาตเกิหตติคปเิวาตกตงงมหาวันในมหาตพุทธตะเพวน่ะปิัติมาากหิพุทธิปหิสว่าะัต ยาทั้งทังกยาตทังกาพระว่าตันทเกเจาะทัยปเสพราเทวตาเทยทาพินามะพละวาปุธมเทตวาะหังทลยาปัาตวาาหัธรรมิเทยามวัต่วาเทุเทวตุตาลตาพระตปัตุ ตัวลตวตัลหางตัวตข้ตาเทวตาพ่ตกับพี่วัดแทวาับปังทั้งตัวกับปะเวตาขกเทวตาพ่อตัวเทติเกับทั้งัิดเทวาโยปวันตะเมงเทวกายาสมัาาขาตบายอบงธมธรรมยังทิายวาลาเาทั้งติดัตขปลาเทวตาพ่อตัวเทติเกอัังทั้งขับพัดเทวานัตมาพี่กบสธรรมรมาท่าั้งตัวเทวต่งอัตโนุชุกเกออันตัวทังละเทวันแต่ไหนที่ข้าเทวานัตัญญีนะขัติปัตาติอัตข้่ยลาเทวตาพ่อตัวเทต แตจารติุท้าวไมาลตคมตตัวตตนตตุตนาคติอโคอภาเทตาเวตัตติเกมังคะตงภิติยกจิพุทธังฐานตาเตน่เตคามีสติอยภูมิปะหายะมนลุตั้งเทหังเทวคานังเหวกายังะลึบเลยตติเอพราะว่าพว่าในตงเจาพี่คุทาสตุโลกทวตัวเทวตาสันิปรตาหุนติพุทธแต่ทาคตังทักษันนายาพุกุศลขจายปิตพี่คุยเฮตุติติตัมมทธานังท้ตัวธรัมธมตาเตยที่ เอตัะหิเอปิเตพิเวเตนะต่มทานาทโตสัมมาสัมปทาเตสัมปิวะนาตพระวจนะาเอตัมหว่าเทวตาสันติบุติดาเสันตตเทยาทวีมหังเอตหิอจิคิทามีพิเวเทวกายนางนมานเตตามีพิคเวเทวกายนางนมันเตตามีพิเวเทวกายนางนมันั้ตนัทธาต่ทุกมนาติการรถดาเพเตท่ามิเตวะมิเตขาเตพิสุเพื่อจจาสุุเพืว่าแต่ทวจั สิโลกามนุกษสวยะธรรมุมาตาสติตายสตาคิดรอะบาลังคิระาปะหิตาธาธรรมหตาปุเทะวลาเตนะนวะหังทามิธมพุโอทาตาันาาตุท้าปัาเวลาิโยะจเตเาวาวนปิวะทวตตอมันตายัทาสเสเนเละเตเทวขายาพิาเตวิชาณธาพิคเวตจาตะสุตัวพะพุทธศาสนนสัยะตุโลหะยานังกัมสานะทาตนะเปเกตตาวะตะคงาตังอัตตาตะลิงตัตังเอกตตาตานะันเตานังมัทสุงเปเกตตา จวนาจมาตตมาตย่สาสาเขตเนรเทวเทวกายาพิกตเทวกายาพิกตาเทวชนถาพิโติวหังขิตสมีขีราหีนุบพตตสหัสวะยาครับผมาขปนวัฒนาอิเทมโตชุดิปนโตนโตยะสัจนทันาภิมุงพิคนังสัมปิติภิคนังชาาหิมตาคานาตวันิโร อิทิมตโตชุติมโตนะโตจ้สัตวโตมทัพนาภิุนงสมิตว่านางสัตย์ตาคีราติสัตายข้านานาวันนี้อยิมตโตชุติมโตนะโตจ้สัตวโตมทันาภิกษุภูิหนงิตริว่านางอิเจเตโตลาสัตย์ตาชายข้านางสาวันนี้หนอยิทิมตโตชุติมโตนะโตจสัตวโตมทันาภิกษุภมนัิติว่นางเวทาพิจารณาตาชายขานางสาวันนี้่ายทมโตชุติมโตนะโตาสัตว์โตมทัพมนาภิกษุภม ิตมจัททั้งราชาทตาตาทตตาทภาษาสิติคะทานางทิติมาราชาาสสทตาปิดตาสาวพวนาาอินทัมนามหาพระาอินทิมันโต่มันโตนตสัโนทาัาิมุมนางสมิตินางเะจดททั้งราชาวิทสปสิติคะทานาทิพติมาราชาาสสโทปุตตาปิาาพระน้นามาะทีโตนโนาตเจาสัตโนทินา ปฏิมาจัดทั้งนาชาวิรูปะคมธรมสตินาคันทั้งทิพสติม่ค้าชาเจสนาจตฺตปิตาตาพวะวันนาวะปาลาอินทิปมนโตชุติมนโตนั่ตัวเจ้าสนมธัรมนาพิกขุุนัางตมติวขนัางอุตตาปจากทั้งนาชาเวโรตปัสสาสติยาคันทังทิพติม่คราชายเจ้าศาสทปุตรตาปิตาตาพวะวันาวะปาลาอินทิปมนโตชุติมนโตนัตตเจ้าศานาธัมนาพิกขุุนังตุมติวขนัง กุิมาทกถังตตาโทศทัขีตใหนามวุลุนอโคปิจิวันมุลุปะโคคุยโรตัดทังติังตตาโลปะเนมมหนาชาสมันตาจัโลโลทิถังทันนาลันาทั้งโสวนิเกปิลวัฒนเวแต่สังมาเยวินุทันาอาคูันทิกาสถาปัญญากเตนทูตวเตนทูวิพุติวิพุตัวตัาจันทุกันมาโตนทจักขนุกันทูันทจักปัญาทูกปั้มโยจัเทวตัตจักมเติจัตัดตัวจักันทบุนตโลงราชาติโตสะนาคูปจันทิโติวัน อธาคุณาพัสนะคายาลาตตาคาตาภะลาตตาลาอโคปยาคาตหาแตติพิเยวุาตตาลาทัจคุณาคายสเทนวลาวนมหนโคทุกาติติพนางเยนาคลาเชสหธาหาติทิพาทิชาปิขีวิเตวิเตวทัจคุยะยัสเตวะนะมจชาปตาจิตาสุปนะติเตตานังอภินตทานาาชาละมาติสุปนะโดคาม่มกาติพุทโธตนะหเวจารอุปวิสัตานาคสปนะสันนะเมสุพุทังอิตาวิลหเทนาสุทอจุราเจตาพตโลวาสุพเติทิมโตเยสเทนวลชา อตุลาธนวิชาทวีปเจติตุจิติตาภัลลโตนุจิตาหาตาจพลิปุตานังตภีรวโลจนนภัสกานิหิตตวาพลิมเตนังมังหูพันธาปะปะขมงกามโยธานิพันธาเตพิพุตังสมิติงพุตังอัปปะเทวาปัทวีจาเตโชวโยตถาขุนวานุาวาุนาเทวาโทมวจายาสสะตหาไมตากัรุณาไคลกาเอคุเทวายาสสินนอมเติตาตถาคายาสนานาตวัน้โดยเทวโตจุติมโตนโตเจสัสสนนมัมนาภิกขุนิตพัง เวรุจะตถว่าาหิริจัมาจัตถวจะมาจัตตุสุเดชาธิวะจัตตภูตาตุยัุาธิวาตุยุภูมิลตาละสราิลาาคูมทาวลาะการมณสนังมณสูรเนทสโคพระคัมรนททเซเตตตาสยามะพินานตะวันนี่นออินิปัโตชุติปโตนัตโตยะสัตย์โนวนตนาภิกมุนังธมิติมุนัอนทักคูขัตตูเทวะเจ้ารารภิกษุเจ้าคานิวัติตกาเจ้ารสชาติจงมาปุพ ตยส่วนตัวลงมาพิมุนังธรมจินน์พนงมานามาธรรมานามตุสามนุสนธมากิธาสุาโคโโนปตติกาทัขูโยเทวะยจัโตหิตาวติโอ ปารัคบาักคุเวายสัโนทสเตทัตตายสพพนานตะวันนโนทิปโตตุติปโตนโตยสัจโนทัมนาภิบุญนัสมปูิงว่านางจุกาคณุมหนธโนนาอุคุนนาสาธาตุลาธาราคาครับะมุคคุณเทวายาจากคณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยจทาฯจ่ายยสสัจโนนังนียังอัคขปะชันโญจยทิสาสตอภิวัตเตติสิเตทัตตาคยาสพพนานาตะวันนิโนอินทิปิโตตุติปิโะนเถตโตยะสัจโนทัมนาภิุนังสม ารุภรณ์ไม่ตาแต่สีเตาขยาสัปนนาธาตุวันได้โนดทิมยโมตจุติปโตเทโตเจ้าต่เนนท่านามิกระมุ่นังสัมิตว่านังแต่ทิเตวานได้ขยสเปนนาธาตุวันที่โนนามันวิญญาคันชุ่ยเจันเยติลจติสาหาปุถาเจคติวัคชินังขาติั้นมนาตวันทัศนว่าขตัลังนาคังนาคังันทวาติตาติตังพมามาตุามาปท้นมาโตจัตุปุตตาอิทธิมติโตตถาหะนั่งกุมารุติโตจัตุต ทสถยสะาอคุปัจกาวสวัตติโนไาทจมัชโตอาคาหัติโตปลิวาทิโตเจตตระเพพิเตตเทเทเวสพมเสมาลเตนาพิกมีปัญสาคณะสัมัธิยางเกเอธาคณาธาพันธาละเคนาพันธาปุววสมันตาจัมภริมาเลธามาวมุจิธากุจิังอิติตัตามาเสโนาเนาเปเยปปนินา จามาหจักรทหารกนวานาเพลรวัยทาโุตะโกมีโคทนายโตจวิชุโกตถาทจะปัจจุทาวติทั้งกทัอัตยังวัเตจะจะพังอภิญญาว่าคิดอวนาจะคุมาตโตมาตีสถาันเกตุสนติตพนัสเาตตวิชานาถวเวมจะจตาผามะกลงตัวพะพุทธศาสนานังตวิตาตาเคหิปการูในทั้งรมปีที่ยงคพเพวิชิตาทั้งามาพะยาติตาเทสันโนมนาติตาหาพุทธีหินตะวัสเตชะเนตุตาต ปรสวดมังคลาสุดตังเสวนาจาลละพภาลานาวทนาจะเตวนาผูชาจะผู้ปจัจจเจปูชเนียนาตมังลามตามังปฏิปรรปเทตว วาโสจักปุเพจกาตาพุทเตาตาสัมมาปณิทีจาเอตัมคลั่พุตมังสัจจจจติปจจเวเนโยจาทุขิโตตพันิตาเจยาวใจจัมคลั่มพุตมังมาตาปิโตปัฏฐานงปุตตะทาราสานักอนาคลาจากมาตาเอตัมคลั่มพุตมังทานาจัธรรมะจริยาจะยาตาการาจัทกอนาวาจานิวังมานิเอตัมคลัมพุตมังอนัติวิติภปะวัชปนาจัสาญโยอปะมาโนจัตมีโตเอตัมคลั่มพุตมังคารวุจจนิวะโตจัตตุทิก่กตาญุตาจารีนะธรรมะัมตว่า จัสตาธรรมนานัจารถตนกเรนะธรรมะสังะใช้ธรรมะขันมุตตมังตโพจะพัมมะเจริยเจริญสัจนะถนักนิพพานสัจิกกริยาจะยตธรมะขัมุตตมังพุทธสาวกกะทำเฮฮิตตังยัตนักบติอุอดสการแมะสังเขมังเนีธรมะขมุตตมังเอตาดิสศนิกรวันาสัพพธามะปะรเชิาสัพพธาทอนที่กัรติแต่แตตังเมขรมุตตะมันเตปบส่วนรัตนะผลิตยังกิจีวิตังทวารวงวาสิกตัวยะตตังมณีตัณ นนโนสมัอติตัฐาคะแนนนั่นทำปพุทศนาสรางมณีตังเตนนตเนะโสเถหนตยัวะลขังมันสังบดีตังเนธขาเยมีทำไมโดนน่เตนะทำไมแนวทำบมกิธทำตถกิจิทำปีทำไมลตังีตังเตนนสัจะวันสัจจินาสเถหนโต ยมทสีโทนิยจริงธรรมท่มาน้ำัตะเมาุนธรรมที่นาตงสมภ์นัตเศรษปีเมรัตนนังมีตัเตนะเจนะสมุทอหุนโตเยปุคลาตัสตังปัสสาาจตารีอัตานิขานิทโหติเตทขเนียรขเทสาวกกาใสูตรเทนน้มหาภรานิแทปปีตังเคนัตนังมีตั้งเตนะเจนะสมุทเหุโตเยสุปยุตตาัณษาทธรมนาน้กใจเมนขุนธมรสตถานัเป็นเตเป็ตมัตธารมตังว่าใครหาธรมทานทิตติพิชชานานสตท ขีนางพลานังท้งวังทั้ถวังตีเกพ่อสมิติขีชานุทิชาาทั้งติายาทายเป็นเปจำปีแต่เคและตงังแตงตตตเจนตัวถอหุโตบสวดธรรมบทศาสวะอาจารยเวสีตังเยโยอาจารย์อิตราปะชานะตาท่านตัสโปสันิจังสัญญาจารยนิโจตานัญญาตาจาริโนเทวะเทวนะครนัโพนมะโลสหะพระมุนาทีตังปที่ตังไกิรา ตถ้าลูกภาษาชนุโนโพสวดเกสปุระโสตภาสิตมิทังเตนะเพราะว่าตาาตาชันนตาภาษาตาลาหตาสมานุรเทศะาถาตุองให้มานุเเวนมาปารามาปารายมาติกีรายมาปิตากระทั่ภายในเนนะทานีนะมาตะกัเหตุมานะยะคาเหนะมาอาการลอาการลาริวิตาเกนะมาทตท ทิฏฐินิชานคติยามาพัมพะรูปตายะมาตัปมนโนคโลยยะธาตเมเอันตานวาเนยไถมีนธามาคุตไลนีมินธามาเทวชัยมีธามายูข้าเลหิตาอิมีธามาสมตตาสมันินาิตายยตุขายาทวัตติอัาตเมเหปัจชาเฮยะทายาธาตเมเอันตานวาเนยไมิธมาคุตไลมินธามานวชัยมีนามายูปะตถาอิมีนธามาสมัตตาสมันินายิตายยตุขายาทวัตติอัาตเมเฮปุปาแะปัชชาวิหารญาทาเต พอสวดอุรปรนยิรปรนยศสวอุปนิยติชีวิตตตมว่าปัมมยุชลุปันิดาสานสัติตานตายอตังพยายมเมืลในไปขามนโนปุญญานีกี่ยราธา,าตุข้าวหานี อุปนิยติชีวิตต่มวปะมายังชโลภปัณิตาสันทัสถิตานาเอตังพยังมเลเนไปขามโนรักการิทักษะชัยเฮตุปัญสิปิสติปิโคโยทักกายนาสังยมวิปัจยะอุทะเจตสาตัสสาตวิเวสะทุขายาหุนติยังชีวมโนปะกะโลติปุญญังธรรมโอหเวรขติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนทุขะมาวหาติเอสาทังโสธรรมิสุจิเนนัทุกขติงทัคันจิตธรรมจารีตเปรตขารานิจติยะธรรมญาญาปสติธรรมนิพนติทุเขสสามโคสุทธิยา เพสังฆาราทุคขติยธรรปัญญายาปัสติอธานทีินิติทุเคสัามภคนทีสุทิยาตำเพธรรมานาตติยธรมปัญญายาปัสสติอัฏานิีินิติทุเคสัมภคนิสุทิยาปสวดอักชาดกอนรัฐานเมเกตุเถรอะหุตค e <hi> ิขายตาทัญญายาเมทวีตังคันฮอันณกังภคุงเวสานะลังญติปะพัตจานิวนาณิจารามนุขเจตยานิอันทสาพยาตสิจานตังโคสานังเขมัง เนสังสารณมุตตะมังเนตังสารณมามคมาสุขาปมุจจติเยาจาพุทธจารธรรมจารทังขจารตานังขโตจาริยะจารทีธรรมปัญญายะปัสสติทุครั้งทุกขาสมุตธปะทหังทุกขะตตะอติกมังอริยจารทั้งขีกลางทุกขุปะทะมะขามินังเอตังโคสานังขเเมงเนตังสารณมุตตะมังเนตังสารณมามคมาสุขาปมุจจติปุสวดพระเธิกัละตะคาถาอติตังนานะควาเขมยะ นับปฏิกิริาแค้นนะขาตังบุคคลบางคนคำนึงถึงสิ่งเรื่องแล้วบุคคลมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัติตะมาหินันเอัเงินปัญญาจากนะขาตังสิ่งในื่อไปแล้วแต่นั้นเขาไปนั่นรับไปแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนาจะโยธรรมะตถาทัตตาทัตตาขัดสติสังขิรังสังขปังตังวิถาโมโลกโลหะเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งทั้ปัจจุบันไม่ง่ยบเงียบไม่คอยแคร์ทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทันมาเนื่องเนื้ปปปปิิิทาาาอออััังงงเเตววะะกกจฉชพรน เพิงทำความเพียรในวันนี้แหละค่ะเโจรจนรู้ความตาในวันพุ่งนายหนุศักขิ์รัตน์นนท์น้น์เสน่นะำวัจน์เพราะว่าความะเพียรวัจน์รับเพืียรเนาะอย่างนั้นยังไม่มีการเราทั้งหลายเอวังวิงหารริมาตาปีของเราตามมาตันที่ต่างต่างมีพระเทศน์ละตัวตี๋สั้นต,ตัวจิกคเตมุนีเตีพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีต่ปกติอยู่อย่างนี้เป็นความเพียรไม่เกิขั่าทั้งวันกลางคืนนั่น,น,นแหละว,ว่าพิรุณตีหนึ่งจะลดด้วยการชนีแล ปวดศูดปินหักับประจับเวขาปาฐัดชราร์ทำโมหีชราร์านัตตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงมดอความแก่เปนไม่ได้พยารณที่ทำโม,มหีพิจารณอย่างนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้เมื่อหนะาทรมงหิมะเมื่อนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มพ้นความตายไปไม่ได้จะเพียรมิจะเพหิเมปีเยหิมนาปีหินานาภาโวหินาภาโวเราจะละเว้นไปตกต่างเพราะเราต้องพัดพาจากของละของจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะเกมหิกรรมทายาโทกรรมะเดวนี้กรรมพุทธกรรมปฏิสารณะเรามีกรรมเป็นขดตนมีกรรมเป็นผู้ไอโทนมีกรรมเป็นไดเกิดมีกรรมเป็นผู้เหตตามีกรรมเป็นผู้อาศัยอย่างกรรมังกฤามิกรรมยานังวาปภะวะทศทศทศภูยทามี เราทำการบันไดไหวเป็นบุตเป็นบาทเป็นธาราทายาตคือว่าเราต้องได้รับผลกรรมนั้นั้นนสืบไปเอวังกันพี่เฮียเป็นฮะมาเจ้าพิ่ขิดพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างน, right. านี้ทุกๆวนันเถิดบทสวดที่ว่าาโยชนะคาถาธุกับตาจะนี่ทุกขาพยาตาจะนี่พิยาสกัตาจะนี่สกัดตัวสภีเป็นปานี่หน่อยตาจามพี่ตาบัตบุญยอสัมปทานตะพีนวานน้ำมนต์ตโตตะพัดตะติสติยา นะทั้ตัวตสนานยาเตนะขนตสัปดาหะนางิตารหตัวขยนตเทวตาขตาแต่พิพุทธาพระระปตาปฏี่การนาเจียรพระราันสานาจเชะนาคมาดำมีสัมปโธ บสวดเทวตาปฏิธานาถาขันธปยาปฏิธานาถาโยมนามเซยยเทวตาสัตวิภารวินีทุเบกเลยุทิเรต่หิตหิงตาธรรมทานเนะผู้นสงปุชิตาสนหิกรเทาวิหารทเลเทนาจากชานวกาตพิโคทัริการทนาธนาปฏิวาสกามาจากเททานิขมาติศลาสภาณปุตตาสุกิตาพ้อโตเตชลาผู้ชาญยปิจารทาสัมวาสเสทาชตาทวปาปติกามมีญกันทัว่าวันปฏิจะเตยสเพปีทุกขัสการุตตุสังขยังธ้าตุเจรังจตังธรรมบุธรรมธาราถ ยาจามเลขตุตธรรมโมเพพีธรรมะจ่าดิโลวุติงสปาบุเนยามาทำเมีอริยาปเวทิเตบทสวดสภาพติทานาคถาท่านธรรมยานปฏิทานาคถาโยมนามพเสิปุญญาติทานิีกัตตาญาณญาณที่กัตตาณิเมเนสจ่าพระขิโนคตุสตาณตาฝมนักกเยปิยาพาวาตาจ่มหัปตาปิตาที่โยติธามีจะปยติธาเวอันเช อัญเยมัชฌนาวินิโนตตาติทันติโตกาสมิเตภูมาจตุโยนิกาปัญจกาจตุวกราทัตตะตาผู้อาผู้เวยาตังเยปัญทานะเมนะโมทันตุเตสยังเยเจบังนัปทานัติเทวาติสังนิเวทิยุงเมียธินานาปุญญานะโมทนะหิตุนาตภิตตาตาะทะคุณตัวเวลาโตขาชีวิโนเข้ามาปานันจาปปะโตเตสัสสาติชะตังสุภา ข้าศัตรูทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจะไปเพิ่มมีส่วนถึงบนที่พระเจ้าได้ทำในปับัดนี้ทางบนทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทำในข้วชนตรใดเป็นที่รับผู้มีพระคุณมีบรรดาได้บรรดาของเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นนอกจากทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางอะไรเป็นการตั้งอยู่ในโลกคนในภพสามกันในภพเนิ่งสี่มีขันหะอะไขันหนึ่งในขันสี่ทั้งทั่งอยู่ในภพน้อยลนภพใหญ่ข้าศนตรได้ทราบขันที่สวนบุญพระเจ้าแล้วข้าศนตรนักจดลโมธนาทานึ่งถือก็ัไข้าศนบตรี้ ขอเทพทั้งหลายเจ้าจ่ายงานสำหรับนั้นพวกเห็นทั้งหมดพวกเหตุส่วนทั้งหมดทางนั้นบทั้งหลายเจ้าจ้าให้แล้วสำหทั้งพวกที่อย่าไม่เวีอย่าไม่ทรงเสมอเถิดและจงถึงทางเสถิดขอความหวานอันดีสำหรับนั้นจงสำเร็จเถิดด้วยน้ภาพสัจจาที่ฐานน้ภาพของความเพียลิดในสองกามประชาพัฒนาแา่ทุกข์กับสัตยาปผสมนับพระสพพระปรีดพาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าพระเจ้าทั้งภูเขาทั้งปวงพระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทวดกเทวดรทั้งหลายปรมนุทนาในการสวดสัตยามันแลมาเหล่านี้มัรอนธานาแล้วดอนุพริแก่ข้าพเจ้าทุกคนที่เก็บพิริพินาในวิธีส่วนเดญ่พยานในสังคนวชวิเนธานตลอดจนบวัถุคนทั้งหลที่สารสิ่งท่าขึ้นนั้งที่ผ่านมาที่จะสร้างในอนาคตเขจะเปียมด้วยภาพแห่งภาพประลนาของคนในราคถาต่างเขาจะสเด็จิึกประการเถิดอาถุ คุณคือส่นชาชาติทั้งหลายเกิดจากการสรงบูชาจิตพาวนาของรอยเป็นพระธรรมชาติะชาติรมประชาในนี้จงทงูมีจิตสถานร่วมงจรจิตพาวนาทุกท่านขอจบจากราชด้องค์พระเจ้าามทุกใทุกใจทุกจสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อประชาธิปันทั้งหลายสมบูรณ์พระมสาุกันว่าทงบันทตาเห็นทำสำเร็จในการพัฒนากำสมบัตยาและเจริญด้วยจตตจพิารณาทั้งสคืออายุอันนาสุขาพระเทิน้ยนะคสาุ